ภาพยนตร์เรื่อง Se7en นะครับ ก็เป็น เรื่องราวของเจ้าหน้าที่2คน คนหนึ่งเนี่ยเขากำลังจะเกษียณ อีก7วันเกษียณอะไรประมาณนี้นะผมจำไม่ผิด ในขณะที่อีกคนหนึ่งเนี่ยเพิ่งเข้ามา แล้วไฟแรงหรือมุทะลุ ชิบหายเลยนะฮะมุทะลุเหมือนแบทแมนโรเบิร์ตแพตตินสันเลย เหมือนกันในแง่มุทะลุนะแต่ character ไม่เหมือนกัน ไอ้นี่จะพูดมากเข้ามาปุ๊บแล้วพูดไฟแรงพูดอยู่นั่นน่ะ คือจะมีภาพให้เห็นช่วงต้นๆเลยว่า ตำรวจเก๋าเกมเนี่ย ก็คือมอร์แกนฟรีแมนเนี่ยนะฮะ ก็จะพยายามโชว์ความเก๋า คือเขา character เขาไม่ได้โชว์ความเก๋านะแต่หนังอ่ะให้เราได้เห็นว่าเขาพยายามโชว์ความเหนือ ความเก๋าเกมหรือแม้กระทั่งความด้านชาในระบบ ของภาครัฐหรือของเจ้าหน้าที่ให้เห็นนะฮะ จะเห็นความแตกต่างความ contrast ของ2 character นี้พอสมควรเลยทีเดียวอันนั้นคือต้นเรื่องแม้กระทั่งเรื่องราวการ detail ของเครื่องแต่งกายของอีเดวิดมิลเนี่ย ก็จะแบบ เสื้อเหมือนชุดเหมือนจะเนี้ยบแต่มันก็เต็มไปด้วยความยับ ความไม่เรียบร้อยซึ่งมันก็สอดคล้องกับ character เขานะฮะว่าด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยมันก็ดูแบบ น่าเกรงขามเคร่งขรึมแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันก็มีความไม่สมบูรณ์ให้เห็นอยู่อันนี้ผมตีความไปเองนะผมตีความไปเองแต่ผมรู้สึกแบบนั้น นะครับในเรื่องของเสื้อผ้าการแต่งกายของแบรด พิตต์เนี่ยซึ่ง มันมีเกร็ดนิดหน่อยฮะมันมีเกร็ดนิดหน่อยว่า จริงๆแล้วการแต่งกายหรืออะไรแบบนี้ของแบรด พิตต์มันไม่ใช่อย่างที่เห็นในหนัง แต่ว่าแบรด พิตต์เขามองว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่ง มัน เบื้องหลังการทำงานของภาพยนตร์เรื่องนี้มันทำให้เห็นว่าเดวิดฟินเชอร์เนี่ยเขา หลายอย่างเขาค่อนข้างจะ connect แบรด พิตต์กับมอร์แกนฟรีแมนพอสมควร connect อย่างไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงให้ฟังนะครับ บทของเดวิดมิลเนี่ย ตอนแรกเนี่ยมันมีชื่อของแดนเซลวอชิงตันอยู่ครับ แต่ตัวแดนเซลเองเนี่ย เขาปฏิเสธ เขาปฏิเสธเขารู้สึกว่า บทนี้มันแบบ หม่นหมองแล้วก็แบบมันโหดร้ายเกินไปอะครับ Too Dark are Evil นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วหลังจากที่ภาพยนตร์เรื่องนี้ เขาตัดสินใจให้เป็นแบรด พิตต์อะแล้วมันได้ออกมาแล้วเนี่ย แดนเซลพูดเลยครับว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากของแดนเซลวอชิงตัน นะครับ ในบริบทของแดนเซลวอชิงตันเนี่ยมันก็จะมีอีกเกร็ดหนึ่งเขาบอกมาว่า ถ้าบทนี้มันเป็นของแดนเซลเนี่ย หนังเรื่องนี้มันจะแบบไอตัวเดวิดมิลมันจะระห่ำไปอีกแบบหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ เกร็ดของเดวิดมิลนะฮะเจ้าหน้าที่ที่รับบทโดยแบรด พิตต์นะครับ ซึ่งในเรื่องเนี่ย ในเรื่องของ cast ตัวแสดงอีก นั่นก็คือเทรซี่มิลนะฮะภรรยาของเดวิดมิลเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเขาได้เสนอบทนี้ให้กับคุณคริสติน่าแอปเปิลเกตนะฮะมาก่อน แต่สุดท้ายเนี่ยก็ได้รับการปฏิเสธ ถ้าเอาจริงๆผมว่าใครที่เห็นบทเนี้ย ถ้าเป็นนักแสดงที่แบบ ไม่รู้สิ ไม่อยากเล่นอะไรเรื่องของความรุนแรงก็คงจะปฏิเสธเนาะ แม้กระทั่ง คุณเกวนเนตพาโทรเนี่ย ก็ปฏิเสธเหมือนกัน ว่าไอ้บทของเทรซี่มิลเนี่ย ที่ต้องเล่นเป็นภรรยาของเดวิดมิลเนี่ย คุณเกวนเนตก็ปฏิเสธไม่รับ แต่อย่างที่ผมบอกในตอนต้นว่าคุณเดวิดฟินเชอร์เนี่ย แกไม่ได้ทำงานแค่เป็นผู้กำกับกับลูกน้องเบื้องหลังคนเขียนบทหรืออะไร แต่แก connect กับนักแสดงด้วยนะครับ เป็นเนื้อเดียวกับนักแสดงด้วย คืออะไร พอเกวนเนตพอโทปฏิเสธเนี่ย ตอนนั้นเนาะเกวนเนตพอโทก็เป็นแฟนเนาะเป็นแฟนกับแบรด พิตต์อ่ะ คุณเดวิดฟินเชอร์ก็เลยเข้าทางแบรด พิตต์ เฮ้ย นายคุยให้เราหน่อยดิเราอยากได้แฟนนายมาเล่นเป็นภรรยานายในเรื่องว่ะ <laughs> สุดท้ายก็ออกมาอย่างที่เราเห็นนะครับว่าเดวิดมิลกับเทรซี่มิลก็เป็นแบรด พิตต์กับเกวนเนตพอโทนะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ย ใน cast ของวิลเลียมซัมเมอร์เซตเนี่ย วิลเลียมซัมเมอร์เซตก็คือคุณมอร์แกนฟรีแมนเนาะ ได้ รับการทาบทาม ให้เป็น อัลปาชิโน นะครับ ก็เป็นเกร็ดนำมาฝากแต่สุดท้ายก็ตกมาที่ มอร์แกนฟรีแมน รวมไปถึงตัวจอห์นโดเนาะจอห์นโดก็คือคุณ เควินสเปซี่นะครับ ซึ่งเราจะไม่เห็นเควินสเปซี่ในโปสเตอร์แล้วก็ในชื่อนี้เลย เพราะว่า ตัวเควินสเปซี่เองก็บอกว่า ขอไม่เอาชื่อตัวเองเข้ามาในนี้นะ ขอเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ในหนัง ซึ่งเราดูในหนังเราจะรู้แล้วฮะว่า นั่นแหละสเปซี่ก็ออกมาตอนไหนยังไงนะครับ ซึ่งไม่ นั่นแหละฮะนะฮะ ก็คือเป็นเกร็ดอย่างหนึ่งที่เควินสเปซี่บอกว่า ไม่ต้องเอาชื่อมาใส่นะครับ แล้วก็ cast ของเควินสเปซี่เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ แบรด พิตต์ มีส่วนเสนอ ว่าตัวจอห์นโดเนี่ย ต้องเป็นเควินสเปซี่เท่านั้นนะครับ ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ทุกคนได้มาร่วมงานกันในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ทีนี้เรื่องต่อมาเนี่ย ตัว เดวิดฟินเชอร์เนี่ย คือแม้เขาทำหนังแนวเนี้ย ขึ้นชื่อก็ตาม ไม่ว่าใครที่จะมองว่า ถ้าจะมีหนังสืบสวนสอบสวนดุดุโหดโหดเนี่ย ชื่อเดวิดฟินเชอร์เนี่ยจะเป็นชื่อแรกๆที่ เราคาดหวัง เราอยากให้ทำหรือแม้กระทั่งแบทแมน ภาคที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็บอกว่า ก็มีคนบอกว่าแอบนึกเนาะเอ๊ะจะเป็นเดวิดฟินเชอร์เนี่ยมันจะเป็นยังไงวะมันจะจัดกว่านี้หรือเปล่าก็เป็นแค่การตั้งคำถามเราไม่ได้เปรียบเทียบกับแมตต์รีฟว่ามันต้องอะไรยังไงก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็ถูกนึกถึงนะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่แกไม่ได้เขียนบทเอง นะครับ เหมือนที่คุณสักคนถามว่าถ้าหนังไม่ดีทำไมโทษผู้กำกับไม่โทษคนเขียนบทอย่างที่บอกว่าผู้กำกับมันคือผู้ที่รับ วัตถุดิบทุกอย่าง วัตถุดิบก่อนที่จะมากำกับหนังมันไม่ได้มีแค่บทอย่างเดียวมันมีอะไรเต็มไปหมดเลยมันมี casting มีอะไรทั้งหมดทั้งมวล ที่ผู้กำกับ จะต้องนำจิปาถะเหล่านั้นเป็นผู้ตัดสินใจ นะฮะซึ่งหนึ่งในการตัดสินใจของเดวิดฟินเชอร์นั่นก็คือเรื่องของบท ตอนแรกเนี่ย เดวิดฟินเชอร์ได้รับบทมา แล้วก็นั่งอ่านจนถึงตอนจบ แล้วก็เดวิดฟินเชอร์เนี่ยบอกว่า โอ้ จบอย่างนี้โคตรเจ๋งเลยว่ะเอาครับเอานี่แหละ ผมทำได้ผมซื้อ นะครับ แต่สุดท้ายมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า ทางสตูดิโอเนี่ยส่งคนมาแจ้ง เดวิดฟินเชอร์ว่า นาย ไอ้บทที่นายอ่านนะโทษทีว่ะ มันเป็นร่างแรกผิดอัน เอาอันใหม่ไปเอาอันใหม่ไป เดวิดฟินเชอร์บอกว่าไม่กูเอาอันนี้แล้ว กูปิ๊งอันนี้แล้ว บทอันนี้ผมเอาแล้วครับผมซื้อแล้วอันใหม่ไม่ต้องแล้วผมไม่รับอะไรทั้งนั้น แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้บทที่เดวิดฟินเชอร์อ่านเนี่ย ไม่ใช่แค่เดวิดฟินเชอร์คนเดียวที่ได้อ่าน ทีมงานของเขาทั้งคนสำคัญหลายๆคนได้อ่านหมดแล้วแล้วก็รู้สึกว่าบท draft แรกที่ค่ายอ้างอิงเนี่ย ทุกคนซื้อหมดแล้วรู้สึกว่า อันนี้นี่แหละที่มันจะเกิดขึ้นในเซเว่นที่กำลังจะเปิดกล้อง นะครับ แต่แน่นอนว่าทางสตูดิโอก็พยายามจะยืนยันว่า อยากให้จบอีกแบบหนึ่ง ตามความเห็นของโปรดิวเซอร์แล้วก็บอร์ดของค่ายนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเดวิดฟินเชอร์และพวกอีก2คนเนี่ย ยืนกรานว่า จะให้จบแบบแรกนะฮะเดวิดฟินเชอร์กับพวกอีก2คนนะยืนกรานว่าจะให้จบแบบแรก ที่แจ้งว่าผิดอัน ซึ่งถ้าทางสตูดิโอและโปรดิวเซอร์ไม่ยอม ผม และพรรคพวกอีก2คนจะเทโปรเจกต์นี้ไม่เอาแล้ว นะครับ เมื่อได้รับการยื่นคำขาดแบบนี้จากเดวิดฟินเชอร์ สุดท้ายสตูดิโอก็ยอมให้เป็น บทและเวอร์ชั่นที่เราได้เห็นในหนัง ซึ่งถ้าใครจะสบถจะด่าก็สามารถด่าเดวิดฟินเชอร์ และพรรคพวกอีก2คนของเขาได้ นั่นก็คือแบรด พิตต์และมอร์แกน ฟรีแมนครับ <laughs> ใครจะไปเถียงได้วะ ใช่ไหม แบรด พิตต์กับมอร์แกน ฟรีแมนจะเทด้วยอ่ะ สุดท้ายค่ายก็ต้องยอมฮะ ซึ่งเรื่องเหล่านี้มันเกิดขึ้น ตลอดเวลานะครับ ตลอดเวลาในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็น ทางฮอลลีวูดแล้วก็ทางบ้านเรา มันจะมีแบบนี้เกิดขึ้นตลอดเวลา บางครั้งผู้กำกับ ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับเหตุผล ของโปรดิวเซอร์นะครับ อันนี้ที่ผมพูดให้ฟังเนี่ยไม่ได้สร้างความขัดแย้ง ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อจะสร้างความขัดแย้งให้เรา ไม่ชอบฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะ ถือว่าเป็นการแชร์มุมมองอะไรบางอย่างที่ผมได้รับรู้มาละกันว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ตลอดเวลาในอุตสาหกรรมหนังบ้านเรา เพราะฉะนั้น ด้วยอายุอานามที่ผมมากขึ้นแล้วเนี่ย เวลาหนังสักเรื่องหนึ่งอ่ะ โดยเฉพาะหนังไทยที่มันเกิด สาเหตุอะไรบางอย่างที่ทำไมจบแบบนี้วะ หรือแบบนู้นแบบนี้วะ อะไรเงี้ย ผมก็ค่อนข้างจะไม่กล่าวโทษไม่อะไรทั้งนั้น ก็ ให้กำลังใจแล้วก็ ให้เขาทำได้ต่อไปอะฮะ ในโอกาสข้างหน้านะครับ เพราะว่าพอจะได้เห็นแล้วว่ากลไกอะไรแบบเนี้ย มันเกิดขึ้นแล้วมันมีอยู่ แต่เพียงแค่ว่า คนดู เขาไม่รู้ กับ เขาก็ไม่จำเป็นจะต้องมาแบกรับปัญหานี้นะครับ สุดท้ายคนดูมีหน้าที่จ่ายตังค์และถวิลหาหนังสนุก แล้วถ้ามันไม่สนุก คนดูก็มีสิทธิ์ด่า ซึ่งมันถูกต้องแล้วครับ แต่เพียงแค่ว่าวันนี้ผมเอากลไกแบบเนี้ยมาเล่าให้ฟังนะครับ ในมุมมองที่ผมพอจะรู้ ซึ่งถ้ามันมีอะไรที่นอกเหนือจากนี้ก็ขออนุญาตไม่พูดถึง เพราะผม ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้ไม่กล่าวถึงแล้วกันนะครับ ใครที่ดูแล้วรวมทั้ง ใบปิดหรืออะไรที่เรา search Se7en เราจะเห็นภาพนี้ฮะ ภาพที่แบรด พิตต์เนี่ย มีฉากเจ็บตัวนะ แล้วก็พันมงพันมือนะฮะ จริงๆแล้ว ไอ้บทบาทการเจ็บตัวของแบรด พิตต์อะ ไอ้ส่วนของมือเนี่ยไม่ใช่นะ มันจะเจ็บปวดส่วนอื่น แต่ว่ามันมีฉากหนึ่งที่มันเป็นฉากไล่ล่า แล้วมันมีการ กึ่งผิดคิวแหละ แล้วก็กึ่งความทุ่มเทของแบรด พิตต์เองอ่ะ มันทำให้เขาเกิดอุบัติเหตุจริงๆนะฮะ มือไปบาดกระจก นะครับ และสุดท้ายเนี่ย บทก็ต้องปรับนิดนึงก็คือว่า ให้เขาพันมือจริงๆ เพราะว่าเขาเจ็บจริงนะฮะ ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ นำมาฝากกันนะครับ ก็เดี๋ยวเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ หรือกลับไปดูอีกรอบเนี่ย ก็ไปหาดูกันเอานะครับ ฉากไล่ล่าและแบรด พิตต์ล้มแล้วมีกระจกตก กระจกแตกอะไรแบบเนี้ย อันนั้นก็คือให้เราได้รู้ว่ามันคือเรื่องจริงนะครับ 7 บาปนะครับ 7 บาปที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย ผมกรองข้อมูลแล้วคิดว่าไม่น่า spoil นะครับหรือถ้าเปราะบางเรื่อง spoil มันอาจจะมีนิดเดียวนะฮะมันจะมีนิดเดียวนะฮะ ไม่น่ามีผลกับอรรถรสการดูหนังของคุณนะครับ เกร็ดอันนี้นะครับหนึ่งในบาปก็คือบาปขี้เกียจ นะครับบาปขี้เกียจ ซึ่ง บทของเหยื่อที่จะมา รับบทวู้ รับเคราะห์ บาปขี้เกียจเนี่ย ได้มี condition ในการหานักแสดงด้วย2ข้อก็คือ 1 เขาต้องนอนอยู่บนเตียง เป็นระยะเวลานาน แล้ว2เนี่ยต้องเป็นคนผอมจัดกว่าคนปกติทั่วไปคนผอมไม่พอต้องผอมมากๆซึ่งนักแสดงที่มารับบทในเวลานั้นเนี่ยหนักแค่44กิโล แต่เดวิดฟินเชอร์ บอกว่า ขออีก เกือบ3โลได้ไหม ขออีก6ปอนด์อ่ะขออีก6ปอนด์ก็คือมันเกือบ3โลอ่ะ ซึ่งมันดูเหมือนเป็นตัวเลขที่น้อยนะฮะแต่ทุกคนน่าจะทราบดีว่าคนผอมอยู่แล้วอ่ะ44กิโลเนี่ย แล้วมันต้องลดอีก2โลเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบโคตรยากเลยนะ ในทางกลับกันถ้ามันเป็นคนที่น้ำหนักเยอะๆอ่ะแล้วมันขออีก2โลอ่ะจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแหละแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเขาสามารถเข้าโหมดในการ ไดเอทอ่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วมันก็สามารถลดได้แหละแต่เนี่ยคนหนัก44โลอ่ะ แล้วมันจะต้องลดไปอีกเกือบ3โลอ่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ หนักเอาการอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับบทบาทของผู้ที่ไม่ต้องมารับเคราะห์ในบาปขี้เกียจบาปเกียจค้านอันนี้นะครับ อีกบาปหนึ่ง บาปอุลามกหรือบาปราคะอะไรพวกนี้นะฮะ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ จะต้อง กระทำอะไรบางอย่าง เพื่อเป็นการ ลงโทษ เหยื่อที่จะต้องมาโดน บาปนี้นะฮะ คือแม้จะเป็นแค่ฉากสั้นๆของผู้ชาย ที่ถูกบังคับอีกทีให้จบชีวิตผู้หญิงเนี่ย ในฉาก Massage Parlor เนี่ย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ที่ ลีแลนออเซอร์ซึ่งเขาเองเนี่ย ไม่ได้นอนมากว่า2วันคุณดูหน้าเขาสิ ซึ่งฉากที่เราเห็นเนี่ย แม้มันเป็นช่วงเวลาแค่สั้นๆแต่มันถูกถ่ายทำไป40เทคนะครับ และตัวเขาเองเนี่ย จากภาพที่เห็นเนี่ย เราเลยไม่แน่ใจว่าการเสียสติของเขาในครั้งนี้เนี่ย มันอินกับบทหรือเขาได้เสียสติจริงๆ กับ งานหรือฉากหรือ character ที่เขาได้รับในบทนี้ เดี๋ยวลองไปดูนะใครที่ยังไม่ดูเนี่ย เดี๋ยวลองไปดูว่าไอ้บาปอันเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นซึ่งแบบ คือมันเป็นการกระทำที่มันเห็นภาพทั้งหมดไม่ได้อยู่แล้วฮะมันเห็นภาพทั้งหมดไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าความเฉียบขาดของเซเว่นก็คือว่า เดวิดฟินเชอร์เขาเล่าเรื่องเก่ง เขาเล่าเรื่องเก่ง ซึ่งเราจะไม่โยงถึงตอนจบนะ เราไม่โยงถึงตอนจบแต่เขาเล่าเรื่องเก่งตรงไหนเขาทำให้เรา รู้สึก ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าได้โดยที่บางครั้งเขาไม่ได้ให้เห็นภาพ แต่ภาพความรุนแรงบางอย่างมันมีแหละแต่ว่า ภาพที่อย่างบาปเนี้ยมันเห็นทั้งหมดไม่ได้อยู่แล้วแต่เขาทำให้เรารู้สึกได้ แม้กระทั่งขณะที่ผมกำลังเล่าให้ทุกคนได้ฟังเนี่ย แค่นึกภาพตามผมยังสยดสยองเลย แต่ยืนยันว่าไม่เห็นภาพนั้นแต่เราแค่จินตนาการต่อไปแล้วแม่งโคตรสยดสยองเลย ก็ลองไปดูฮะไปลองดู ในส่วนของบาปอันนี้ได้นะครับอย่างที่บอกฮะว่าชื่อของเควินสเปซี่เนี่ย ไม่ได้รับ การคัดเลือกในแรกๆแต่สุดท้ายเนี่ยแบรด พิตต์เขา ก็เสนอมาจนเขาได้เล่นแล้วก็ เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ เสนอไอเดียว่า อย่าให้เขา มาเกี่ยวข้อง กับการโปรโมทใดๆทั้งสิ้นในหนังเรื่องนี้เลย นะครับ นี่ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งนะครับของ เดวิดฟินเชอร์ที่ผมบอกในตอนต้นว่าเขามีการ connect กับนักแสดง ได้อย่างเป็นเนื้อเดียวกันแล้วมันทำให้ เป็นหนึ่งในศักยภาพให้เราได้เห็น หนังได้สมบูรณ์ขนาดนี้นะครับผมว่าเป็นกลไกหนึ่งที่ทำให้หนังเนี่ยมันออกมาสมบูรณ์พอสมควรเลยครับไม่สมควรอ่ะ ออกมาสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไปถึงที่ title นะครับ ใครที่ดูเซเว่นเนี่ย เดี๋ยวตอนต้นเนี่ยมันจะ มีฉาก intro อย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นความสัมพันธ์ของเจ้าหน้าที่สองคนเนอะแล้วมันก็จะมี title ที่เกิดขึ้น title อันนั้นเนี่ยผมดูครั้งแรกผมชอบมากเลยเพราะว่าเราชอบสาย art ประมาณนึงเนาะเขาทำได้เจ๋ง ได้สื่อความหมายดีว่า หลังจากเนี้ยเราจะได้ดูหนังสไตล์ไหน คือบางคนอาจจะไม่นึก เหมือนที่ผมนึกก็ได้ผมอาจจะนึกไปเองก็ได้แต่ว่าส่วนตัวพอได้เห็น title ของหนังเรื่องนี้แล้วทำให้เรารู้สึกว่า มันเหมือนเป็นการเตรียมพร้อมว่าเราจะได้เห็น หนังมันไปโหมดไหนสไตล์ไหน มันเป็น title ที่ ทำกราฟิก ผสมกับ ตัวหนังสือนะฮะอันนี้ผมแจ้งผมบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็น ตัวหนังสือที่มันเหมือนเป็นบันทึกอะไรบางอย่างของตัวละครหนึ่งในหนังผมพูดแค่นี้แล้วกัน นะครับ ซึ่ง แค่ตัวหนังสือนี้ก็มีเกร็ดให้นิดนึงก็คือว่ากว่าจะได้ไอ้หน้ากระดาษที่ผมโชว์นะเวลานี้ ก็ใช้เวลาเขียนไป 15,000 เหรียญ นะครับหรือถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 500,000 ซึ่งเราอาจจะไม่เก็ตก็ได้ว่าโอ้โหทำไมมันแพงถึงขนาดนี้นะครับแต่ถ้าใครได้ไปดูในหนังแล้วเห็นไตเติ้ลอันเนี้ย เราก็จะรู้เลยว่าโอ้ มันเป็นแบบนี้เองแล้วมันก็ ค่อนข้างจะ สมราคา เลยทีเดียวสำหรับไตเติ้ลที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องเซเว่นนะฮะตอนต้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวของ เซเว่นหรือเรื่องราวในหนังเนี่ยมันมีภาพ มีข้อมูล มีอีกหลายๆอย่างที่จะเอามาฝากกันในวันนี้แต่ผมโดยส่วนตัวแล้วรู้สึกว่า แอบดูแล้วเนี่ย มันจะ spoil มันมีบางอย่างแม้กระทั่ง ตอนเนี้ย ใครที่ยังไม่ดูอ่ะ ผมแนะนำว่าใครที่ยังไม่ดูและมีความคิดที่จะดู เดี๋ยวจบแล้วถ้าไม่ติดอะไรไปดูเลยครับเพราะว่า ทีเนี้ยเวลาเรา search ชื่อหนังแล้วเราเห็นใน Google ที่มันเป็นภาพอ่ะ ถ้าเราอ่อนไหวเรื่อง spoil มากทีเนี้ยภาพที่เราเห็นหลายๆอย่างในเซเว่นเนี่ยมันก็ไม่ได้ spoil ทำให้หนังมันแกว่งหรือว่าอรรถรสการดูหนังของเราถูกบั่นทอนรุนแรงขนาดนั้นเนาะแต่ว่าอรรถรสมันก็จะถูกลดทอนไปเรื่อยๆจากภาพที่เราได้เห็น เพราะฉะนั้นก็ลองดูฮะก็ ตั้งโหมด ที่จะดูหนัง สืบสวนสอบสวน ที่มีภาพแบบ ภาพอาชญากรรมภาพฆาตกรรมที่ ปล่อยแบบไม่ยั้งมือ ปล่อยแบบไม่ยั้งมือ คือมีอาจจะยั้งในเรื่องของโอ้มันไม่สมควรมากๆมันมีตรงนั้นอยู่แต่ว่ากรอบเขาอะ ค่อนข้างจะสูง เราเตรียมโหมดตรงนี้ไว้หน่อยนะครับ อาจจะมีผลต่ออาหารที่เพิ่งกินไปนะฮะก็ให้มันย่อยสักชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยนั่งกินก็ได้หรือถ้าใครบอกว่าเฮ้ยผมไม่มีผลกับชีวิตอยู่แล้วผมได้ก็ดูเลยนะฮะใครที่ตกหล่นเรื่องเซเว่นไปก็ ถือว่า แนะนำให้ดูกันเลยนะครับ ปี 1995 นะครับปี 1995 ซึ่งมันเป็นช่วงที่แบรด พิตต์ก็เริ่มจะมีชื่อเสียงนะฮะแล้วก็ เป็นช่วงคาบเกี่ยวกับ 12 Monkey ที่แบรด พิตต์ ต้องทำงานอีกเรื่องหนึ่งด้วยซึ่ง การทำงานก็แน่นอนฮะทั่วโลกทุลักทุเลในปัญหาต่างๆหน้างานเนาะ คนกองหรือว่ากองถ่ายเนี่ย ก็น่าเห็นใจในสายอาชีพเขาซึ่งมันมีเรื่องเหนือความคาดหมายเต็มไปหมดเลยนะฮะ ฉากที่เกิดขึ้นในหนังช่วงต้นๆทุกคนจะเห็นว่ามันมีฝนตกอยู่นะครับ ซึ่งบางฉากมันคือตกจริง แล้วมันตกจนบางครั้งไม่สามารถถ่ายทำได้ แต่ด้วยการทำงานของต่างประเทศนะด้วยคิวของดาราเนาะ ก็ทำให้ทีมงานเนี่ยค่อนข้างจะแบบทำงานด้วยความ ฉิวเฉียดแล้วก็หายใจไม่ค่อยออกเพราะว่าขณะที่ฝนตกแล้วไม่ได้ถ่ายเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาที่แบรด พิตต์จะต้องปลีกตัวไป 12 Monkey ด้วยนะฮะก็เป็นการทำงานที่น่าเห็นใจของกองถ่ายแต่สุดท้ายมันก็ออกเป็นภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นะครับแล้วก็ เป็นหนังในตำนานอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ ใครที่ดูแล้ว ต้องพูดถึง กับหนังยุค 90 สืบสวน อาชญากรรม เรื่องเซเว่นนะครับ แล้วตอนนี้ครับเราก็อยู่กับคุณครูจันทร์เพ็ญนะครับคุณครูเป็นคุณครูสอนศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกนะครับสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะ
คุณครูครับขอเข้าคำถามเลยนะครับว่าบาปต้น7ประการคืออะไรครับ
บาปต้นก็คือเป็นบาปที่แบบตั้งต้นที่จะทำให้เราไปสู่บาปใหญ่ใหญ่ขึ้น
อืมอืมอืม
อันนี้คือเหมือนทางถ้าศาสนาคริสต์ก็คือขั้นเบสิกเป็นต้นบาปเลยที่จะนำพาไปหาสู่บาปใหญ่
อืม
เช่นบาปโมโห
อ๋อ
ถ้าเราโมโหเราไม่ควบคุมอารมณ์ตัวเอง
อืม
เราขาดสติ ไม่ฝึกพิจารณามโนธรรม เราก็สามารถจะไปฆ่าคนได้
อ๋อ
ค่ะ อันนี้คือบาปต้นนี้คือถึงจะบาปเล็กก็จริง
อา
ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยคือมันโอ้มันเล็กน้อย แต่มันจะนำพาไปสู่บาปใหญ่ค่ะเพราะอันนี้คือก็ถึงเรียกว่าบาปต้น7ประการ
อ๋อ
ที่มาของบาปต้น7ประการนะคะ บาปต้น7ประการนี้ก็แบ่งออกเป็น7บาป บาปที่1ก็คือจองหอง บาปที่2ก็คือตรณี บาปที่3ก็คืออุรามก บาปที่4ก็คือโลภอาหาร บาปที่5ก็คืออิจฉา บาปที่6ก็คือโมโห บาปที่7ก็คือเกียจคร้านค่ะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้นะคะ ประการที่1ก็คือบาปจองหอง การยกตนข่มท่าน ว่าตัวเองน่ะดีเก่งทะนงตนเกินขอบเขตที่เป็นจริง คือเราบางครั้งเราแบบอวดตัวจองหองที่จะไม่ฟังคนอื่น คือรวมไปหมดเลยเหมือนว่าทิฐิ แล้วก็เชื่อภูมิใจในตัวเองเหลือเกิน โอ้อวด ขี้โม้
อืม
วางมาด ไม่ต้องการคำแนะนำจากใคร
อืม
ถือตัวแล้วก็หยิ่งจองหอง มักใหญ่ใฝ่สูง
อืม
ไม่รู้จักประมาณตนเองเลยค่ะ บาปที่สองก็คือบาปตระหนี่ ความตระหนี่นี้ก็คือเหมือนว่าผูกใจกับทรัพย์สมบัติมาก มีเยอะก็จริง แต่ว่าตระหนี่บูชาเงินเป็นพระเจ้า บาปตระหนี่นี้นำไปสู่การขโมยค่ะ
เกี่ยวอะไรกันครับตระหนี่แล้วไปขโมยเนี่ยครับ
ก็เกี่ยวคือมีอยู่แล้วเหมือนตระหนี่แล้วแต่ว่าเห็นของคนอื่นก็อยากจะได้
อ๋อ
ก็เหมือนจะไปขโมยเขาอะไรเงี้ยเหมือนโลภมากอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเป็นต้นทางของนำไปสู่การลักขโมย
ใช่ อยากได้สิ่งของภายนอกมากมายจนเกินความพอดี
โอ้
อันนี้คือบาปตระหนี่นะคะ บาปที่สามก็คือบาปอุลามก คือการใฝ่หาความสนุก ก็หมายถึงว่าทางเพศนะคะ
ครับ
กับตนเองหรือผู้อื่นจนเกินขอบข่ายในวัตถุประสงค์ของศีลสมรส ศีลสมรสนี่ก็คือคาทอลิกด้วยกัน คาทอลิกด้วยกัน แล้วก็ แต่งงานกัน แล้วก็เข้าวัด ได้รับพิธีศีลสมรสนะคะ แล้วก็ ก็หมายถึงรวมไปถึงการหมกมุ่น ฝักใฝ่อยู่แต่ฝ่ายเนื้อหนัง กิริยาคือชอบพูดแบบ ที่เขาเรียกว่าเอาง่ายๆครับ เด็กจะเข้าใจว่าเหมือนจะหยาบโลนไปทางเพศอย่างเงี้ย ไม่รักษาเกียรติและศักดิ์ศรี
อืมอืม ครับ
บาปที่สี่ บาปอิจฉา
อื
ความอิจฉานี้ก็คือเสียใจเมื่อคนอื่นได้ดีอ่ะ
มๆๆ
เมื่อเพื่อนได้ดีโอ้ยแบบเสียใจว่าทำไมเขาถึงได้ดี อิจฉาเขา รวมไปถึงเกลียดชัง ซุบซิบนินทา แล้วก็ชอบกล่าวร้ายป้ายสีสิ่งไม่ดีให้กับคนอื่น ประการที่5 บาปโลภอาหาร
โอ้
กินเกินขนาดเมื่ออิ่มแล้วก็อยากจะกินอีกแบบไม่นึกถึงว่าอิ่มแล้ว คือเห็นอยากจะกินไปหมด แล้วก็มักได้ตลอดเวลา แล้วก็ไม่พอใจกับสิ่งที่ตนมี อันนี้คือบาปโลภอาหาร
โอ้
ต่อไปบาปที่6 โมโห ความโมโหนี้ก็คือความวุ่นวายใจ นอกลู่นอกทางค่ะ
อืม
ทำให้เราคิดว้าวุ่นไปหมด ชิงชังบุคคลคนอื่น เพื่อนๆรอบข้าง หรือสิ่งที่ขัดต่ออารมณ์เราอะ โมโหง่าย ก็จะขาดสติ
อืม
ถึงอาจก่ออาชญากรรมได้ ถ้าเราไม่ควบคุมตัวเอง พอโมโหปั๊บด่า โดยที่ไม่ยั้งคิดทุบตี หรือถึงกับฆ่าคนก็ได้ ถ้าเราไม่ควบคุมตัวเอง อารมณ์ตัวเอง ความโมโหเนี่ยร้ายมากนะแบบเนี้ย
คือเหมือนว่าคำว่าบาปต้น7ประการเนี่ยอย่างเช่นโมโหเนี่ยมันคือต้นกำเนิดที่นำไปสู่อาชญากรรมถูกไหมครับ
ใช่ เมื่อโมโหมากๆ ก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่รู้จักควบคุมตัวเอง นะคะ
อืม
แล้วก็ไม่รู้จักขาดการฝึกฝนมโนธรรมค่ะ
อืม
บาปสุดท้าย บาปเกียจคร้าน บางครั้งเรามีงานทำเราจะต้องทำงาน แต่ไม่อยากทำแล้ว แล้วก็เลินเล่อต่อหน้าที่ คือความขี้เกียจน่ะนะคะ เมื่อความขี้เกียจมันเข้ามาก็ไม่อยากทำอะไรเลย
อืม
แล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบในงานที่ได้รับมอบหมาย ผัดวันประกันพรุ่งตลอด อันนี้คือความเกียจคร้านค่ะ
อืม โอเควันนี้ครบถ้วนมากครับคุณครูได้ความรู้เกี่ยวกับบาปต้น7ประการที่คุณครูนำมาฝากกันถ้ามีโอกาสขออนุญาตเรียนเชิญคุณครูมาเล่าให้ฟังอีกนะครับเกี่ยวกับศาสนาคริสต์ขอบคุณคุณครูจันทร์เพ็ญมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ